สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้งาน FileMaker นะครับในการสร้างระบบ kiosk หรือระบบการ display ข้อมูลที่เป็นลักษณะของร้านอาหารหรือว่า อะไรดีโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ต้องทำการ display ข้อมูลเนี่ยให้กับ user บนทีวีนะครับ มีเสียงบ้างไม่มีเสียงบ้างอันนั้นแล้วแต่ว่าจะใช้ที่ไหนนะครับ โรงพยาบาลอาจไม่มีเสียงเนาะ แต่ถ้าในอะไรใน ร้านอาหารอาจจะมีเสียงบ้างคลอเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็ โครงสร้างก็จะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ 2 ส่วนก็คือ 1 นะครับ ตัว list ของตัววิดีโอนะครับ ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยที่ผมทำเนี่ยก็คือใช้งานจาก YouTube นะครับ เหตุที่ต้องใช้งานจาก YouTube เพราะว่า 1 อินเทอร์เน็ตมันมีทุกบ้านอยู่แล้วนะครับ มันเหมือนตู้เย็นไปแล้วนะครับ ก็คือบ้านไหนไม่มีก็ ไปหาซื้อตู้เย็นมา <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ YouTube ก็เป็นอะไรที่ ทำให้เราไม่เปลืองพื้นที่นะไม่เปลือง ขนาดของไฟล์ที่เราต้องใช้งานนะครับ ไฟล์ตัวที่ผมทำเนี่ยขนาดจึงเดียวนะครับ ไม่ใหญ่มากเลยนะ เพราะว่า ตัวหนังเนี่ยมันโหลดจาก YouTube แต่สิ่งที่มันต้องการนั่นก็คือระบบอินเทอร์เน็ตที่ค่อนข้างจะเสถียรแล้วก็มีความรวดเร็วพอสมควรนะครับ เพราะว่าบางทีหนังเราเล่นเนี่ยเราดึงเป็น 4K มานะครับ ลักษณะหนังก็ไปเอามาตัวท้ายของมันนะครับ อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะ ถ้าเล่น YouTube เนี่ยมันก็จะเห็นตัวท้ายของมันนะครับ ว่ามันเล่นเป็นไฟล์อะไรนะครับ ซึ่งมันก็จะ random ไปตามนี้นะครับ สิ่งที่เราทำก็คือไป Copy ตัวท้ายมาแล้วก็มาแปะแปะเป็น list แบบนี้นะครับ แล้วก็จัดลำดับนะครับว่าเราจะให้หนังเรื่องไหนเล่นก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 จะสลับตัวเลขนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเล่นตามนั้น และสิ่งที่ต้องทำก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือใส่ duration ซึ่งตัว FileMaker เอ้ยตัว YouTube จะบอกอยู่แล้วนะครับ ว่า มันมีความยาวหนังเท่าไหร่ เราก็ไป Copy มาตรงนั้นมาแปะตรงนี้นะครับ ซึ่ง หลังจากแปะเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ อันนี้เป็นตัวหลักนะครับ เป็นไฟล์หลักที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้ทำแค่นี้จบเป็น list นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็มาสร้างตัวที่ display นะครับ display ก็คือตัวนี้นะครับ ลักษณะของการจัดวางเนี่ยอาจจะดูเหมือนมั่วๆหน่อยนะครับ มีการทับไป แต่ว่า เวลาเราสั่งเนี่ยมันจะมีการสั่งเนี่ยให้เต็มหน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะไปเล่นบนทีวี หรือหน้าจอคอมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดู มันก็จะทำการขยายนะครับตำแหน่งนะครับที่เรา เนี่ย ตอนเราออกแบบเนี่ยหน้าจอเราขนาดเท่านี้ใช่ไหมแต่ว่า เวลาเล่นเนี่ยเราสั่งขยายนะครับว่าให้ไอพวกไอคอนพวกเนี้ยขยายตามขนาดของหน้าจอ ซึ่งเวลาเล่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไป browse mode เห็นไหมฮะเนี่ยขยายตามหน้าจอ แล้วก็เราจะมีฐานข้อมูลของตัว อาหารนะครับ ที่เราจะขายเนาะอันนี้ร้านของเราจริงๆเนี่ยเราจะขายอาหารตรงมุมซ้ายเนี่ยนะครับเป็นตัวแนะนำ แต่การ display เนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง display อาหารที่น่าเบื่อตลอดเวลานะครับน่าเราจะ display แบบนี้ดีกว่านะครับ เป็นการ guideline ให้กับ user ได้ดูทีวีดูอะไรสิ่งที่เราจะนำเสนอจาก YouTube นะครับ แต่ว่า ขณะที่เขาดูวิดีโออยู่เขาก็จะเห็นอาหารเข้ามาด้วยใช่ไหมฮะก็เป็นการ บังคับให้เราบังคับให้ดูอาหารไปในตัวเลย อันนี้อะไรเนี่ยอ้าวผมไปตั้งชื่อว่าอย่างนี้แล้วเนี่ย ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ชื่ออาหารนะครับ อันนี้ผมเขียนมั่วเข้าไปนะครับ มันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็เป็นเรื่องของการดึงข้อมูลอย่างเช่นตัวนี้ก็เป็น clock link นะครับ ดึงออกมาแสดง อันนี้ก็ไอคอนธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ จัดวางเฉยๆ แต่ว่าขาวางเนี่ยเราต้องวางบอกว่าให้ทำการแตะ ล็อกตำแหน่งไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือมุมขวาบนเนี่ยไม่ว่าจอจะขยายไปเท่าไหร่เนี่ยให้อยู่มุมขวาบนและชิดขวา มุมบนนะครับ ขวาบนแล้วก็ชิดขวาเสมอ อันนี้ก็ ซ้ายแล้วก็ชิดบนบนชิดซ้ายนี่บนชิดซ้ายนะครับ อันนี้ตำแหน่งเนี้ยก็ให้มันเลื่อนไปตามขนาดของหน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะหน้าจอขนาดใหญ่ขนาดเล็กอะไรเนี่ย มันก็จะทำการจัดตำแหน่งนะครับ ให้มันพอดีกับหน้าจอนั้นๆนะครับ แล้วก็ มันก็จะเล่น loop ไปนะครับ ตามที่เรากำหนดนะครับ เพราะว่าเราสั่ง delay ไว้นะครับ ตามเวลานะครับ ตามเวลาตัวนี้ ตอนนี้มันเล่นตัวถ้าจะ 16 นาทีนี่อยู่นะครับอาจต้องรอนานหน่อย แล้วจริงๆแล้วระบบเนี้ย ผมทำให้สามารถ สั่งให้ตัว Display เนี่ยเล่นตามหนังที่เราต้องการจะเล่นก็ได้นะครับ อันนั้นแต่อันนี้มันกลับกันนะครับ ซึ่ง มันมีวิธีในการทำอยู่ เท่าที่ผมทำตอนนี้ผมทำอยู่ 2 แบบ นั่นก็คือเล่นไปเรื่อยๆ อันนี้คือแบบเล่นไปเรื่อยๆ ตาม list ที่กำหนดครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือ บังคับให้เล่นตาม list นะครับ โดยการกด play ตรงนี้มันจะไปโผล่ที่หน้าจอนั้น ซึ่ง ถามว่าสะดวกไหมก็แล้วแต่การใช้งานเนาะว่าเราต้องการใช้งานแบบไหน แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เป็นลักษณะการเปิดทิ้งเนาะ หน้าจอพวกนี้เปิดทิ้งนั่นก็คือเปิดเสร็จแล้วเนี่ย <laughs> ก็ไปทำอย่างอื่นเดี๋ยวให้มันเล่นไปตาม list แล้วก็เป็นทำแบบวน loop ด้วยนะครับ เช็คก่อนว่ามี 9 อัน แล้วก็ถ้าเล่นถึงอันที่ 9 แล้วก็กลับไปเล่นอันที่ 1 ใหม่นะครับ ไม่ได้ random นะครับ ให้เรียงตามนี้ เพราะว่าบางครั้งบางหนแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะให้มันเล่น ในสิ่งที่เราต้องการให้มันเล่นนะครับเนาะก็ตามนี้ อันนี้ยาวไปหน่อย โอ้นี่ก็ยาวอ๋อนี่ไม่ยาวนี่โอเคฮะก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เอามาให้ดูว่า FileMaker มันทำได้นะครับทำได้ดีด้วยนะครับ ยืดหยุ่นค่อนข้างสูงทีเดียวแหละ อยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้งานยังไงนะครับ อันนี้ก็เอาไปใช้งานจริงที่ ร้านอาหารของที่ทำงานนะครับ เดี๋ยวก็จะ เอาขึ้นจริงแล้วนะครับ โอเคครับ มาแนะนำให้ดูครับ